สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เก็บท้อรักบี้นะคะ โอ้โห อากาศแบบร้อนมากสุดๆเลยนะคะ เก็บท้อรักบี้ทั้งวันเลยนะคะ ลูกค้าบางท่านโอนเงินมาแล้วนะ เปิ้ลยังไม่ได้จัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะแพ็คนะคะ อืม พอดีมันมีลูกสุกนะคะ สุกคาต้นก็เลยจะมารีวิวนะคะ นี่เลย น่ากินมากๆนะคะ ถือลูกนึง คลิปที่แล้วนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ลูกที่เปิ้ลถือนะ ลูกนั้นน่ะสวยจริงๆ แต่ว่าลูกค้าจองไว้ข้ามปีเลยค่ะ ผลนั้นหนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ พันนี้ใหญ่นะ ไม่ต้องกลัวนะ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลย ใหญ่ได้เต็มที่ถึงสองกิโลเลยค่ะ เซียนท้อทรงรักบี้นะ เดี๋ยวผ่าเลยนะคะ สุกคาต้นเนื้อแบบโอ้โหสุดๆไปเลยอะ่ะ นี่ ไม่ได้รีวิวนานแล้วนะคะ ท้อจริงๆก็ มันก็แก่อยู่เรื่อยๆแต่มีน้อยนะคะ ห้าหกเดือนนะถึงจะแก่แบบเต็มที่สักหนึ่งชุดอะไรอย่างเงี้ย แบบเยอะๆนะ แก่แบบเยอะๆ นี่เลยนะคะ เนื้อแบบครีมมี่อ่ะแบบน่ากินมากอะนะ ดูสิ อือหือ โอ้ยร้อน <laughs> อากาศแบบโอ้สุดติ่งชิงกระเบลมากนี่นะคะ น่ากินสุดๆ เนื้อแบบว่าเนียนละเอียดครีมมี่เลยนะคะ นี่นะ ไม่เป็นเส้นเป็นเสี้ยนไม่ฝาดไม่เฟื่อนติดลิ้นติดคอติดปากติดฟันนะคะ <laughs> ตัวนี้ก็คือ อร่อยเวอร์วังมากนะคะ ดูดิ ตัก เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลยนะคะ คนที่ อยากชิมนะคะก็สั่งได้นะคะ สั่งได้ช่วงนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆ เก็บได้เรื่อยๆนะคะ เป็นฉ่ำๆแล้วเริ่มแบบงอมนิดนึงนะคะ เก็บตอนช่วงเช้านะคะ ก็ มาพักไว้ สมมุติถ้ามันสุกคาต้นนะคะ เก็บเช้าแล้วก็มาพักไว้ช่วงเย็นแล้วก็กินแบบเนี้ย ถ้าแบบเก็บแล้วกินเลยมันงอมสุกกับต้นอย่างเงี้ย มันก็จะมีรสเฟื่อนๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อือหือ มันมาก หวาน ละมุน สุดๆเว่อร์ๆนะคะ ลูกบอกว่าอยากกินท้อ ก็บอกว่าโอ้โหโชคดีมากเลยมีท้อสุกคาต้นนะคะ อืม อือหือ เนื้อสุดมาก พันธุ์นี้เมล็ดน้อยนะคะนี่ตักไปก็ยังมีแต่เนื้อเลยเห็นปะ ตักไปยังมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ อือหือ โอ้มันเยี่ยมมาก อ้าวไม่มีเม็ดเลยเหรอฝั่งนี้ อืม อร่อย ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยมั้งกินท้ออิ่มพอดี กินขนาดเนี้ย หวานพอดีนะคะหวานพอดีแต่ถ้าว่าเราบ่มไว้อีกสักวันหนึ่งกินพรุ่งนี้ หวานเจี๊ยบเลยนะ อืม อือหือ มาตักคุณท้อยั่วๆนะ คนที่อยากทานนะคะยังสั่งเปิ้ลได้นะคะยังมีอยู่ อาจจะเก็บอีกทีนึงไปรอบอาทิตย์หน้าแล้วแหละ นะ อือหือ เต็มปากเต็มคำกันไปเลยนะคะ ไม่มีเม็ดนะซีกเนี้ยอืม ซีกนี้ไม่มีเม็ด สายพันธุ์ดีก็คือปลูกจาก เสียบยอดนะคะ เสียบยอดแล้วก็ทาบกิ่งก็ได้ ตัวเซียนท้อรักบี้ทาบกิ่งก็ได้นะคะ มีหนึ่งเมล็ด เมล็ดรีบๆหนึ่งเมล็ดนี่นะไม่มีเมล็ดเลยนะ มีเม็ดเอ่อมีเมล็ดเดียวพูดผิดสิจะบอกว่าไม่มีเมล็ดได้ไงไม่ใช่ท้อไม่ใช่ท้อไร้เมล็ดสักหน่อยเนาะ อืม กินได้ทั้งเปลือกนะเนี่ย เดี๋ยวไม่เชื่อ อืม เห็นไหม กินเปลือกไปเลย มันมีแต่เนื้อทั้งนั้นอะ เปลือกมันก็คือมันเป็นเยื่อบางๆที่ห่อหุ้มไว้เฉยๆเนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยเรากินได้ทั้งเปลือกเลยอืม ไม่ต้องเอาเปลือกออก กินได้ทั้งลูกเลย แต่ตักป้อนเด็กอ่ะเออโอเคแบบมันก็ต้องเอาเปลือก ออกนิดนึงระคายคอเด็ก <laughs> อืม อืม อร่อย อืม อิ่ม <laughs> กินลูกเดียวนี่กินได้ทั้งบ้านจริงๆนะคะ ลูกนี้เออลืมชั่งให้ดู ได้ประมาณ หกเจ็ด ขีดได้ อืม อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากเนื้อมันเวอร์เวอร์ สุดติ่งที่สุดแล้วค่ะ เซียนท้อรักบี้ปลูกสองปีนะคะติดผลแล้วก็ติดผลตลอดทั้งปีนะคะผลใหญ่ได้ตอนนี้ข้อมูลมาจากไต้หวันนะคะสายพันธุ์นี้เท่านั้นผลใหญ่ได้ถึงสองกิโลนะคะในไทยนี่ตอนนี้หนักกิโลกว่าๆแล้วค่ะที่ชั่งก็ โลสองโลสามได้อยู่นะ อืม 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 กินคำใหญ่น่ากลัวจัง หิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่กินข้าวแล้วนะคะ กินท้อแล้ว อืม สั่งทานได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทานนะคะ อร่อยจริง อืม อร่อยจริง อืม มันมาก มันมาก ไม่ฝาด ไม่มียางเลยนะคะ อืม เห็นปะ ดูดิ น่ากิน <laughs> เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้แพ็คให้นะคะ คนไหนที่เปิ้ลยังไม่ได้ทักไปนะ ที่จองผลน่ะ เดี๋ยวส่งให้นะคะ แพ็ควันนี้แหละ เดี๋ยวแจ้งยอดไปค่ะ บางท่านก็อยากได้ผลใหญ่ๆ ผลเป็นกิโลอ่ะ ท้อมันดกมากนะคะ มันก็เลยแบบลูกไม่ใหญ่ แต่ว่ารสชาติไม่ได้ต่างกันนะคะ ผลเล็กกับผลใหญ่คืออร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยเหมือนกัน เวอร์เวอร์เหมือนกันนะคะ กินแซ่บหลาย <laughs> เวอร์วังมันมาก ผลนี้มีหนึ่งเมล็ดนะคะ นี่นะ นี่เอาเมล็ดให้ดูนะคะ เปิ้ลบอกว่าไม่ควรเพาะเมล็ด เพราะว่าเมล็ดมันน่ะไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะคะ ท้อพันธุ์นี้ มันจะกลายพันธุ์นะคะ ลูกที่เรา เอ่อ เมล็ดที่เราเพาะเนี่ย ปลูกไปแล้วอ่ะ ผลมันอาจจะเล็กนะคะ มันอาจจะมีรสฝาดเฟื่อน เนี่ยเม็ดมีแค่นี้แหละ เม็ดเล็กนิดเดียว มีแต่เนื้อ ลูกนึงมีแต่เนื้อเลยนะคะ ผลหนึ่งอ่ะไม่เกินสามเม็ดหรอก อืม ไม่เกินสามเม็ดนะคะ โอเคนะคะ มาบอกข้อมูลเกี่ยวกับเซียนท้อรักบี้นะคะ มานั่งชิมให้ดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูเปิ้ลรีวิวเซียนท้อทรงรักบี้นะคะ อ่ะ มีโปรโมชั่นลืมบอกนะคะ ใครที่ดูโพสต์นี้ทักมาได้เลยนะ เซียนท้อรักบี้ราคาปกติ แปดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เซียนท้อซาลาเปาราคา หกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง อ่า วันนี้รับคู่กันนะคะ ในราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ จัดได้เลยนะคะ ใครอยากได้ จนกว่าสินค้าจะหมด แต่ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะคะ <laughs> ไม่มีก็คือไม่มี ตัดช่วงนี้ไปแล้วก็จะเป็นราคาปกตินะคะ เอ่อ หมดต้นไม้ชุดนี้เราก็จะเสียบใหม่นะคะ แล้วก็ราคาก็ขึ้นมาเป็นราคาปกตินะคะ สำหรับคนที่อยากได้ก็รีบเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ